สวัสดีครับนักเรียนในวิดีโอนี้นะครับ ครูก็จะมาสอน การโหลด คลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับ ว่าเราจะโหลดยังไงเพื่อที่จะเอามาตัดต่อในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเป็น trick ง่าย ๆนะครับ ที่ครูจะสอนนะอย่างถ้าเราอยากจะหาวิดีโอมาเพื่อตัดต่อนะครับเดี๋ยวครูจะสอนหาเสียงเพลงนะครับ เพลงสำหรับตัดต่อก็จะเป็น Sound Block นะครับ เราก็ search เลย Sound Block เอาฟรีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ search แบบฟรีไม่หาแบบฟรี เราจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ไปเลือกสักอัน ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยมันบอก Block no copyright music เข้าไปเลยนะครับ สมมุติว่า
Looking for royalty-free music?
อันนี้เรา ก็เลือกรอโฆษณาก่อน
Discover Epidemic Sound.
รอโฆษณาก่อน
Get the safest music.
ข้ามโฆษณาไป สมมติว่าจะเอาเพลงนี้ นะครับ เราอยากได้เพลงนี้ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยที่ครูคลิกเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่า URL นะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ ใครมาคลิกหนึ่งครั้งตรงนี้แล้วกดปุ่ม Ctrl A ก็ได้นะครับ หรือจะมาคลิกแล้วก็กดคลุมดำแล้วคลุมให้หมด นะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวาครับ กด Copy นะครับ หรือใครจะกดคีย์ลัดเป็นกด Ctrl C เลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกดบวกแท็บไปครับ บวกแท็บไป แล้วก็พิมพ์ว่า แปลง YouTube เป็น MP3 นะครับ แปลง YouTube เป็น MP3 พิมพ์แล้วมันจะมีมาให้ นักเรียนเลือกเว็บนี้นะครับ MP3 from link นะครับ เลือกเว็บนี้เลยมันจะเป็นว่า www mp3 from link นักเรียนก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไป แล้วเราก็จะได้หน้าจอแบบนี้ สักพักมันจะมีโฆษณาขึ้นมาครับ นักเรียนอย่าไปคลิกนะ เดี๋ยวไวรัสอาจจะเข้าได้ ให้กดกากบาทนะครับ มองหาปุ่มกากบาทแล้วกดกากบาทออก แล้วมันจะขึ้นแท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องตกใจนักเรียนสังเกตแท็บข้างบนนะ เราจะใช้แท็บนี้นะครับ แต่มันจะขึ้นแท็บนี้มาก็กดกากบาทแท็บออกไป แล้วมาที่ ช่องใส่ลิงก์ครับ ค้นหาหรือป้อน URL ที่เรา Copy มาสักครู่นี้นะครับ ที่เราไป Copy มาคลิกขวา Copy นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ พอคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นโฆษณามาอีกแท็บหนึ่งก็กดกากบาทออกไป แล้วกดคลิกใหม่ ถ้าไม่มาแล้วเราก็กดคลิกขวาครับ แล้วกด paste ครับวางหรือ Ctrl V นะครับ พอกดวางไปเสร็จแล้วเราจะโหลดมาเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็กดเป็นดาวน์โหลด MP4 ถ้าเรากดดาวน์โหลด MP3 มันก็จะมาเฉพาะไฟล์เสียงนะครับ แต่เราอยากได้ทั้งภาพทั้งเสียงเราก็กดดาวน์โหลด MP4 กดไปหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นลิงก์โฆษณามาอีก เราก็กดกากบาทออกไปครับ ประมาณนั้นนี้ก็รอครับ เมื่อกี้หน้าตาวิดีโอเราเป็นอย่างนี้เนาะเป็นแบบรูปนี้เนาะเราอันนี้มันมีเป็นแท็กหลายวิดีโอนะครับ มันเลยขึ้นมาเยอะ เราก็เลือกเฉพาะอันนี้แล้วกดดาวน์โหลด MP4 HD รอครับ ระวังรอบปุ่มรอบข้างนะครับ อย่าไปคลิกนะครับ คลิกเราอาจจะรับไวรัสลงเครื่องได้นะครับ นักเรียน พอเราโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นข้างล่างนี้นะครับ พอขึ้นข้างล่างนี้ไฟล์อยู่ไหนครับ ตามหา directory เลยครับ เราสามารถกดปุ่มกดคำว่า show all ก็ได้นะครับ แต่เรามาที่กระเป๋าสีเหลืองครับ มันจะไปลงที่ดาวน์โหลดครับ นักเรียนมาตรงประตูโดเรมอนตรงนี้แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดครับ เนี่ยครับที่เราโหลดมาเมื่อกี้เห็นไหมคำเดียวกันเลยนี่ DEL DL ตัวเดียวกัน นักเรียนเอาไฟล์ที่โหลดมาใหม่ๆนะครับ ไปเข้ากระเป๋าของตัวเองก็คลิกขวาครับ แล้วเลือก cut ครับ แล้วไปที่กระเป๋าตัวเองครับ ดูที่ประตูโดเรมอนครับ ไปที่ This PC แล้วตามที่ตัวเองเซฟไว้ได้ไหนของครูเซฟไว้ที่ Drive E นะครับ ชื่อกิติวัฒน์ม6/2นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้ดับเบิลคลิกนะครับ พอมาถึงนี่แล้ว ทางที่นักเรียนควรแยกหมวดหมู่ในการเก็บงานของเรานะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นวิดีโอเนาะเราก็คลิกขวาสร้างโฟลเดอร์อีกอัน แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เป็นวิดีโอเสียงนะครับครูก็จะเขียนว่าเสียงบล็อก ใครเป็นภาพก็ตั้งว่าโฟลเดอร์ของภาพนะครับแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็กดคลิกขวาครับ กด paste วางครับ ทีนี้เราก็จะได้วิดีโอของเรามาแล้ว ให้เรามาเอาวิดีโอที่นี่เวลาเราทำงานต่อวิดีโอนะครับสำหรับคลิปการโหลดวิดีโอจาก YouTube หรือโหลดเสียงจาก YouTube ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ